เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาต่อคลิปใหม่นะครับ เมื่อกี้มันวิดีโอมันตัดนะครับ ขออนุญาตนะครับนี่ขออนุญาตให้ใช้เท้าเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เพราะพ่อค้ามีมือเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู ดูโหมดล้างก้นนะครับ เราก็กดสองทีนะครับ ให้มันดังสองทีนี่เขาก็จะมาละเห็นไหมครับ เมื่อกี้วิดีโอมันตัดไปนะครับ นี่จะจะให้ดู นี่นะครับเห็นไหมครับนี่คือโหมดล้างก้น นี่คือโหมดล้างก้นนะครับ เดี๋ยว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  นี่โหมดล้างก้นนะครับ โหมดล้างก้นเอ้า โหมดล้างก้นนะครับ โอ้ เราก็เลือกได้นะครับว่าจะเอา ยืดหดซ้ายขวาได้มันปรับตำแหน่งได้นะครับ อ่า เราก็เลือกปรับตำแหน่งเอานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูอีกโหมดนะครับ อันนี้โหมดล้าง อของผู้หญิงนะครับเราก็กดสองที อ่าให้มันมีเสียงติ๊ดติ๊ดสองทีนะครับอุ้ย เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งเรากดใหม่ โอ้ยวีจะตกน้ำรีโมท มาแล้วนะครับอึ๊บ วางรีโมทก่อน มือเดียวก็จะลำบากหน่อยครับ นี่เห็นไหมครับตอนนี้เขาจะฉีดเป็นฝอยนะครับ นี่เขาจะฉีดเป็นฝอย นะครับ เห็นไหมครับ แล้วน้ำอ่ะเราสามารถเลือกได้นะครับเลือกว่าเอาอุณหภูมิ ได้นะครับปรับได้สามอุณหภูมินะครับ ถ้าเรากด ไอ้ที่ล้างล้างฉีดพวกนี้อีกหนึ่งครั้งปุ่มกดอีกหนึ่งครั้งมันก็จะคาค้างอย่างนี้นะครับมันก็จะปื้อเป็นน้ำแบบว่า แรงเลยนะครับ อ่าพอเขาเสร็จปุ๊บเขาก็จะหุบนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วใครจะ อุ่นก้นนะครับ หรือใครอยากจะแบบนั่งอุ่นก้นก็กดปุ่มนี้ เห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็จะอุ่นก้นได้นะครับหรือใครจะเป่า ก็กดเป่าได้เลยมันก็จะมีลม ลมเป่าออกมาเป็นลมร้อนปรับระดับความร้อนของลมได้นะครับให้มันแห้งนะครับ นี่ สะดวกสบายนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ พอเราปุ๊บ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้มีสองคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้สองคลิปนะครับ